องค์การปกครองเป็นมิตรของปวงประชาพร้อมอุทิศชีวาเพื่อพัฒนาทั่วแคว้นแดนไทย รักษาคีร่วมแรงร่วมใจ ดูแลทุกท้องที่ให้ปลอดภัยอยู่ดีกินดี
ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมานำหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่อำเภอด่านขุนทด เร่งแก้ไขปัญหาความขัดแย้งระหว่างเหมืองโปแตชในพื้นที่กับชาวบ้านใน 3 ตำบล ที่ได้รับความเดือดร้อนจากการประกอบกิจการ นายสยามสิริมงคล ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา พร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นปลัดจังหวัด นายอำเภอ อุตสาหกรรมจังหวัด สำนักงานอุตสาหกรรมพื้นฐาน และการเหมืองแร่เขต 6 นครราชสีมา และศูนย์ดำรงธรรมจังหวัด ลงพื้นที่รับฟังความคิดเห็น และปัญหาความเดือดร้อนของชาวบ้าน 3 ตำบล ของอำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งประกอบไปด้วยชาวบ้านจากตำบลหนองบัวตะเกียด ตำบลหนองไทรและตำบลโนนเมืองพัฒนารวมกว่า 200 คน ที่ได้รับผลกระทบจากการทำเหมืองแร่โปแตชในพื้นที่ ซึ่งเหมืองแร่โปแตชดังกล่าว ที่ได้รับอนุญาตประทานบัตรทำเหมืองแร่โปแตชเป็นระยะเวลา 25 ปี ระหว่างปี 2558 ถึง 2583 ซึ่งครอบคลุมพื้นที่ตำบลหนองไทรตำบลหนองบัวตะเกียด และตำบลโนนเมืองพัฒนา อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา และได้มีการปล่อยน้ำเสียลงสู่แหล่งน้ำสาธารณะ ส่งผลกระทบทำให้ที่ดินไร่นาของชาวบ้านใน 3 ตำบลดังกล่าว ได้รับผลกระทบ ไม่สามารถทำการเกษตรได้ สร้างความเสียหายเป็นบริเวณกว้างกว่า 10,000 ไร่
พอรับปากกับพี่น้องว่าหลังจากที่ลงพื้นที่วันนี้ภายในไม่เกิน7 ถึง 10 วัน จะรีบทำสรุปข้อมูล แล้วสรุปข้อมูลเนี่ย เดี๋ยวจะปรึกษาท่านอุตสาหกรรมจังหวัด ถ้าไม่กระทบ เช่น ไปกระทบสิทธิ์คนอื่น ก็จะให้พี่น้องได้รับรู้รับทราบก่อนที่จะเสนอไปด้วยนะครับ แต่ว่าคิดว่าส่วนใหญ่คงไม่กระทบอะไรนะครับ พี่น้องก็จะรับทราบข้อมูลจากทางจังหวัดจริง ๆ จากพื้นที่ แล้วซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยทางหน่วยงานส่วนกลางที่เป็นผู้รับผิดชอบก็จะ รับข้อมูลไปพิจารณา และผมเองก็จะไม่ได้ทิ้งหน้าที่ก็จะติดตามให้อีกทีว่าเป็นยังไงนี่คือขั้นตอนที่เราจะทำงานด้วยกัน
ซึ่งภายหลังร่วมพูดคุยรับฟังปัญหากับชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบ ตัวแทนชาวบ้านได้ยื่นหนังสือต่อผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา ให้มีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบพฤติกรรมของกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน 3 ตำบล ประกอบด้วยตำบลหนองบัวตะเกียด ตำบลหนองไทรและตำบลโนนเมืองพัฒนา ในฐานความผิดมีพฤติกรรมเข้าข่ายทุจริต และมีความประพฤติปฏิบัติโดยมิชอบ ในการสนับสนุนให้มีการทำเหมืองแร่โปแตชจนชาวบ้านได้รับความเดือดร้อน รพีพันธ์วิเศษ สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนครราชสีมารายงาน
องค์การปกครองเป็นมิตรของปวงประชาพร้อมอุทิศชีวาเพื่อพัฒนาทั่วแคว้นแดนไทย